คุณโดนัทสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สาวสวยมากขนาดมีแมสปิดอยู่นะคะ ก็ยังรู้เลยว่าสวยมาก วันนี้ต้องถามนิดนึงค่ะ ได้มาอยู่ในศูนย์รวมของพี่มาร์คนะคะ แล้วก็เจอเพื่อนๆ นักธุรกิจต่างๆ เนี่ยความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ความรู้สึกแบบดีใจมาก เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็มากประสบการณ์ แล้วก็รวมถึงอาจารย์มาร์คมีทั้งประสบการณ์ทั้งไอเดียที่จะแบบแต่งเติมให้เราได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะ
ค่ะ ก่อนที่จะเข้ามาเจอพี่มาร์คเนี่ย การแบบดูแลตัวเองหรือว่าการทำผมแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยเป็นแนวนี้หรือเปล่าคะ
จริงๆ ยังไม่ประมาณนี้เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่พอได้มาขัดเกลา
ค่ะ
กับพี่มาร์คเนี่ยก็ทำให้เราดีขึ้นนะคะ
ตอนนี้ทำอะไรบ้างคะธุรกิจ
ก็เป็นโชว์รูมรถยนต์นะคะ เป็นรถยนต์เอ่อ Porsche Ferrari Lamborghini ชื่อ ยู เค Auto Center ค่ะ
โอ้โห ฝากนิดนึงค่ะ เกี่ยวกับ community แห่งนี้ค่ะ
ใครนะคะที่แบบว่าอยากจะเข้ามานะคะ สัมผัสประสบการณ์ที่นี่นะคะ The World of Mark Thawin นะคะ เมซงที่เนี่ยต้องบอกว่าประทับใจไม่รู้ลืมแน่นอน
บางกอกก็สิบกระซิบ